นี่ยันสำหรับพกพานะครับ อาจารย์ก็จะถามว่าเราต้องการอะไร อาจารย์ก็จารให้สดๆตรงนี้เลยครับ พร้อมใส่วันเดือนปีเกิดด้วยนะครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นการจารยันเก้าพระคาถาของอาจารย์ที่ทำขึ้นมายังไม่ได้ให้ใครเลยเพิ่งไปผ่านพิธีมา
อันนี้เรียกอะไรครับ ครับ อาจารย์จะใส่พระคาถาอะไรเข้าไปครับวันนี้
อันนี้เป็นณตาทิพย์แล้วก็ใส่พระคาถานมพัทะปรับธาตุหนุนดวง แล้วก็ใส่พระคาถาณชาลิติให้ด้วยนี่ แล้วก็ยังใส่นะโมพุทธายะให้อีกนี่ แล้วใส่อิสวาสุให้อีก อิก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทธเนี่ยอิสวาสวาก็คือสว่างขาโตภควตาธัมโม สุก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อันนี้ยังไม่ได้เปิดให้คนเข้ามานะ เพราะคนถ้าเปิดให้คนเข้ามาก็เขาอยากเห็นอาจารย์เขียนสดๆได้มานั่งคุยอยากเน้นเรื่องอะไรบอกได้เลย
ได้ผมต้อง
เดี๋ยวจะทัดจานให้
ถ้าอย่างนี้เราใส่กระเป๋าตังค์ได้ไหมครับอาจารย์
ได้เลย เพราะอาจารย์ใส่เขาเรียกว่าตัวสะกดพระคาถาให้อยู่เหมือนตะกรุดเลยเนี่ย เดินลอดสะพานก็ได้ราวผ้าก็ได้
อันนี้เราใส่เคสโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยใส่กระเป๋าตังค์ได้พกติดตัวได้ตลอด
อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่อาจารย์บอกว่าพกพาได้ใส่กระเป๋าตังค์ได้ใส่เป็นลังเคสโทรศัพท์ได้นะครับ มาเลยนะครับ อยากเห็นอยากฟังก็เชิญนะครับ